สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับ M6240 SUH นะครับพี่น้อง คันเก่าคันเดิมครับ ตัวแรงเฮาครับ กะฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องเช็คระยะ เช็คระยะเฮาว่ารถจักชั่วโมง เปลี่ยนฤดูกาลนี่ สภาพมันสิเป็นจั่งใดครับ ข้อดีข้อเสีย มาว่ากันครับ ที่หลายคนสงสัยเนาะว่าชัตเทิลเป็นจั่งใด อันใดแน่ จั่งใดแน่ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังนะครับพี่น้อง รถจักชั่วโมง ความสึกหรอประมาณใดครับ รถหนึ่งฤดูกาลจอดแล้วเนาะ พ่อก็จอดแล้ว บ่ทันได้มีงานเนาะ กะ ตอนนี้ ชั่วโมงการทำงาน ผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่งนะพี่น้อง ชั่วโมงการทำงาน อันนี้ 728 ชั่วโมง 728 ชั่วโมงพี่น้อง มีหยังสึกหรอพังแน่ ดูด้วยสายตาหนึ่งครับ ปีนี้รถลุยน้ำตลอดครับ เพราะว่าติดหล่มอยู่สี่เทื่อห้าเทื่อครับปีนี้ กะหนึ่งครับ นี่พี่น้อง น็อตเหลืองแล้วครับ น็อตเหลือง น็อตเหลือง น็อตหน้าหลังเหลืองครับ น็อตล้อเหลืองครับ เบิ่งอุปกรณ์พร้อมเนาะพี่น้อง คืออุปกรณ์ผมถอดออกครับ ก็ถอดไว้ พวกแขนลาก แขนลาก บูชแขนลาก ก็โอเคครับ ยังแน่นเปรียๆ อยู่ครับ ซีลแห้งครับ ซีลเพลาหลังแห้ง สองข้างครับ มีสีถลอกเล็กน้อย ตามเสาครับ ตามการใช้งานครับพี่น้อง ส่วนอื่น โอเคครับ หลังคา โอ้ ล้าง บานั้นว่าล้างรถจอดเมืองล้างกับบ่หลอนพี่น้อง เฮ้ย ป้าป๋าล้างครับ <laughs> มาเบิ่ง ธรรมดาครับ คานใบมีดกะหลวมอยู่คือเก่าครับ คานหน้ายางก็ยัง สึกหรอนิดหน่อยครับ สึกหรอนิดหน่อย ใบมีด ยังเหมือนเดิมครับหลวมตัวเดียวครับ กับ สปริงแต่ว่านะ ที่เปลี่ยนว่าผู้ลางคนยันว่ามีผลบ่มีผล กะ700กว่าชั่วโมงครับไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ทุกอย่างดูดี มาดู shuttle ณตอนนี้ ยังบ่มีปัญหาหยังครับยังแห้งอยู่ครับพี่น้อง ยังแห้ง แกนที่ ดันเข้าดันออกตัวนี้ก็ยัง แห้งๆอยู่ครับพี่น้องบ่มีขาบ่มีหยังครับ ก็ยังปกติอยู่ครับ ประมาณนี้ครับก็ อึ๊บ ห้องเครื่อง สดๆใหม่ๆอยู่ครับ การสึกหรอ ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ครับพี่น้อง ใบมีดข้างหน้ากะ จังเห็นครับ บ่ปานใดครับนิดหน่อย งานบ่ทันได้หนักปานใดครับปีแรก <laughs> งานเจองานบ่ปานใดครับ นี่ครับพี่น้องที่ผม เจาะคานหน้าผมจะเจาะลักษณะนี้ครับ เอาสายยางสายอ่อนครับ สายนิ่ม ใส่สุบลงไปครับแล้วก็ต่อกันไปไว้พูดครับหน้าหม้อน้ำพูดครับ ต่อไว้พี่ครับข้างในพี่ครับ เพื่อระบายครับระบายไอออก บ่แน่ใจเขาบ่น่าติเจาะไม่ครับรุ่นนี้ มันเป็นคานปิดพี่น้อง คานปิดเพื่อจะลงน้ำไหมพี่น้อง ผมก็เลยต้องเจาะ มันนี่ครับอุปกรณ์ เราไปดูอุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์โอ้พี่น้องเห็นบ่ แดด อะไรก็ยา บัวเราไปเบิ่งอ้อยเสือ ไปเอาปุ๋ยใส่อ้อย อุปกรณ์โรตารี่ สึกหรอประมาณ ใบ น่าจะสึกหรอหลายครับ ปีเดียวครับนี่ หน้าเดียวครับหน้าเดียวหมดไปประมาณ ประมาณ 40% แล้วครับ หมดไป ใบ 40-50% แล้วครับ ใบ ถือว่าบางแล้วก็คม คมแล้วครับ หลังก็คมแล้ว ฤดูกาลเดียวครับ สีก็ โอ้ เริ่มถลอกแน่ครับ พ่อลาวอาบน้ำมันไว้ครับ ชโลมน้ำมันไว้ มาเบิ่งผานไป ผาน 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 เข้าฮ่มกันครับ ขออนุญาตเข้าฮ่ม ขี้เมา ใกล้แล้วครับ ขี้เมาเหลือน้อย เต็มทีจะหมดแล้ว <laughs> สิเบิดแล้วพี่น้อง เปลืองครับ ถือว่าเปลืองอยู่ ตั้งแต่ไถก็สิอยู่ประมาณ 1,000 ไร่ได้อยู่มั้งครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใบ โอ้ ยังหนาอยู่ครับ ใบหนาได้อีกหนึ่งฤดูกาลอยู่ สภาพก็แจ่มๆ อยู่ครับพี่น้อง <laughs> 1 ปี หนึ่งฤดูกาลครับ ประมาณนี้ครับ พ่อก็ใส่สกีไว้แล้วครับ ปกติลาวสิเอาสกีนี่ ดันขึ้นมาไว้สุดเลยพี่น้อง นี่ ลาวเอาค้างไว้ ปล่อยให้ใบมีดมันลอยพื้นครับ เอาไว้ อันนี้ครับ ก็ว่าสิเช็ครถเกี่ยวคันน้ำครับพี่น้อง รถเกี่ยวคันหนึ่งจอดอยู่อีกหม่องหนึ่งครับ สองคัน อุปกรณ์หกหน่อยหนึ่งครับ เฮียน ไม่มีหม่องจอดเลยพี่น้อง <laughs> คันแม่นเอารถพ่วงเข้ามาแฮ่งก็สิหกกว่านี้อีกครับ รถก็ล้างไว้เนี่ยครับ <laughs> บ่ล้างไว้เนี่ย ต้องได้เช็คโซ่คอครับ ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง รถเกี่ยวก็รออีกจักเดือน 2-3 เดือนนี่แหละครับ ว่า จ้า จ้า แป๊บหนึ่ง หลังคงหลังคา เสาค้ำหลังคาไปยังไงพี่น้อง กะแน่นหนามั่นคงครับ ยังดีอยู่ครับ กะผู้ใดสนใจ คิดสิออกรุ่นนี้กะแนะนำมา สอบถามมาได้ครับพี่น้อง สอบถามได้ สอบถามได้ บ่หวงวิชาครับ สอบถามได้ไม่หวงวิชา หรือสิมักรุ่นใดสอบถามได้ครับ รุ่น L ผมก็เคยใส่มาก่อนครับ เพราะว่าคันเก่าผมก็รุ่น L คันเก่าผม L47 ครับ อันนี้ผมก็มาใส่ มาเปลี่ยนเป็น 62 เลยพี่น้อง อัปเกรดขึ้นมาครับ เพื่อคันใหญ่ เพื่อได้งานหลายกว่าเก่าครับ บ่เคยหวงครับ วิชา แล้วก็บ่เคย รถอยู่แถวบ้านผมหลายครับ แล้วผมก็บ่เคยว่าสิไปเบียดเบียนผู้ใดซ้ำ งานมีให้เฮ็ดก็เฮ็ดครับ ทำงานอย่างเดียวครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใดพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้อง ไปเฮาฟังเสียงครับพี่น้อง กะพี่น้องสงสัยอีหยังกะสอบถามได้ครับ <laughs> หกแน่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เก็บแล้วครับ เฮียนหกแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สอบถามอีหยังสอบถามได้ครับ สนใจตัวใดสอบถามได้ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เบิ่งรอบพี่น้อง เบิ่งรอบ ใส่สปริงกับบักหนาแล้ว ไปครับ แต่เบาๆ ก็จวดได้ครับ เหลือแต่คายปั๊มแล้วพี่น้อง แต่บ่ทันได้อยากคายครับ เน้นประหยัดน้ำมันครับ แต่ก็อยากได้ท่ออยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีมือสองก็บริจาคอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ท่องามๆ สมหาทุนกันครับ หาทุน <laughs> หาทุนอยากใส่ท่อเลดงามๆ เสียงบูหอนๆ อยู่พี่น้อง ช่วงนี้งบบ่มีครับ <laughs> เอฟซีผู้ใดมีงบประมาณกะเอามาให้เฮ็ดก่อนได้เด้อพี่น้อง <laughs> กะอยากให้พี่น้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำเด้อ กับช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ ประมาณนี้ครับ อยู่บ้านครับ กำลังเพิ่งมาบ้านครับ เห็นรถเกี่ยวก็จอดนี่ครับ ก็ปกติค่ะ รถพ่วงมา รถพ่วงผมก็จอดขวางจากหน้ารถอยู่ประมาณนี้ หางลูกก็ที่ข้างไปพุ้นครับพี่น้อง บ่ได้เอารถพ่วงเข้ามาครับ รถเกี่ยวตู้แอร์อีกคันหนึ่งก็เอาไว้อยู่อีกบ้านหนึ่งครับ อยู่บ้านแม่เฒ่าพี่น้อง ครับ ประมาณนี้เนาะ มันบ่มีหม่องจอดแล้วครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวผมสิหาคอนเทนต์เฮ็ด เอารถออกไปเฮ็ดให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจมาทดลองขับก็มาครับ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด ผมอยากให้ลองขับล่ะ ก่อนสิออกนี่ พี่น้อง ก่อนสิออกรถไถนี่ผมแนะนำเนาะ พี่น้องเบิ่งหน้างานพี่น้อง แล้วก็ขั้นแรกเลยก็คือเบิ่งโซ่พ่อเตรียมไว้ ถ้าไปลากรถเจ้าของ ขั้นแรกเลยก็คือ หนึ่ง เบิ่งหน้างานเจ้าของครับ สอง ทุนของเฮาส่ำใด ทุนของเฮาส่ำใดนะพี่น้อง แล้วก็ สาม ก็คือ พี่น้องต้องทดลองขับรถแต่ละรุ่นเบิ่งก่อนว่า พี่น้องคิดว่าสิออกรุ่นใด ไปโชว์รูมมันกะรถทดลองกะน้อยพี่น้อง เว้าพื้นเขาหาเซลล์นี่เขาว่าดีซุรุ่นครับ เขาอยากขาย แต่รถอะก็คือดีซุรุ่นก็จริงอยู่ครับ แต่มันสิตอบโจทย์เฮาบ่พี่น้อง คันเอารุ่น M85 88 อิหยังขึ้นไปปุ๊บ บัดมาเฮ็ดงานนา ตอนแห้งก็เฮ็ดดีอยู่ครับ แต่เผื่อฝนตกจั่งปีนี้ก็คือจบครับ ลงน้ำก็บ่ได้ คันรถรุ่นใหญ่เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นรุ่นน้อยเกินไป งานเฮาใหญ่ๆ จั่งซี้มันก็อาจสิบ่ตอบโจทย์เฮาประมาณนี้เนาะพี่น้อง ผมก็แนะนำได้ครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แนะนำได้ ก็คืออยากให้พี่น้องทดลองขับซะก่อนว่าเฮาสิเอารุ่นใดรุ่นใดมันจั่งค่อยสิตอบโจทย์ครับ แต่ผมก็แนะนำให้เป็นซุมื้อนี้เนาะ อยากให้ได้ไฮดรอลิกชัตเทิลพี่น้อง ตอบโจทย์อีหลีครับ ไฮดรอลิกชัตเทิล บ่ว่ารุ่นใดก็ซ่าง แบบบ่ได้เหยียบคลัตช์ คลัตช์ยังนิ่มๆ เลยครับนี่ ก็คือคลัตช์ก็มี แต่มันเวลาเฮานั่นเฮาได้เปรียบคือเฮาสิบ่เมื่อยครับ นี่แหละข้อได้เปรียบ ข้อได้เปรียบของการบ่ได้เหยียบคลัตช์ตอนเดินหน้าถอยหลัง กะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมมาเว้าลงรายละเอียดลึกกว่านี้เนาะพี่น้อง กะประมาณนี้ครับ กะฝากงดดราม่านะพี่น้อง งดดราม่า <laughs> มักไผมักมันคือว่าล่ะ แต่ก็อยากให้ฮู้ไว้ว่ารุ่นนี้มันเป็นจั่งใด รุ่นอีกรุ่นหนึ่งเป็นจั่งใด อีกรุ่นหนึ่งเป็นจั่งใด เพราะว่าผมก็เคยผ่านมาหลายรุ่นอยู่ ก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ